ธิควอนตั้มสร้างชีวิต
ชอบ Poor Observer มากค่ะ ทำให้อธิบายได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ว่าทำไม เรา manifest ได้ดีหรือเราทำอะไรได้ดี แต่บางครั้งมันเสื่อมถอยลง เพราะว่าเรารับเอาปัจจัยที่เรา ไม่ควรต้องรับเอาเข้ามาให้มาเป็นของตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็พอดีมีคนใกล้ตัวที่เป็นคนพิเศษจริงๆแบบว่าพลังงานสูงกว่าคนอื่น พูดจาไม่เหมือนคนอื่นเขาเกิดเรื่องเดียวกันเขาเห็นไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นหลักฐานที่ดีว่าคนพิเศษเห็นในสิ่งที่แตกต่าง แค่คนอื่นไม่เห็นไม่ได้แปลว่าเราต้องไม่เห็น สมมติอยู่กัน5คนแล้วเราถาม4คนเขาไม่เห็นเราก็เลยสงสัยเราบ้าไปเอง ทั้งที่จริงคือฮัลโหลอุตส่าห์ได้ไปขั้นกว่าจะกลับมาขั้นข้างล่างทำไมอะไรเงี้ยเราก็ต้องยืนหยัดที่จะเห็นในสิ่งที่มันพิเศษกว่าเหนือกว่าค่ะอันนี้ก็เลยรู้สึกว่าได้กลับไปจำได้หรือได้ปลดล็อก full potential อีกครั้งหนึ่งจะได้ระเบิดเอาพลังนั้นออกมาใช้ได้เป็นแบบ8แถบ10แถบ เหมือนแบบว่าเป็นคลื่นที่สูงขึ้นนะคะ
ศักยภาพไร้ขีดจำกัด
แล้วก็ ให้หัวใจมันทำงานสอดคล้องกับสมองเขาจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันเขาจะได้ไปด้วยกันนะแล้วก็ที่ชอบมากๆคือโกรธยังดีกว่ากลัวแล้วก็ทำผิดอย่าไปรู้สึกผิดค่ะก็ให้ยอมรับมันก็ peaceful กว่าแล้วก็แก้ไขมันก็จะได้ไปอยู่ในคลื่นที่สูงกว่าแล้วก็ถือรีโมทให้ชีวิตตัวเองค่ะแล้วก็ที่ชอบที่สุดก็คือต่อไปก็ไม่ต้องอธิบายให้ใครฟังแล้วค่ะเพราะว่าพามาทั้งบ้านนะคะกลับไปก็ถ้าไม่เข้าใจก็จะได้เปิดสไลด์ให้ดูนะคะจะได้จำได้กันหมดค่ะดีใจขอบคุณค่ะ
ก็
ก็ดีใจที่ได้มาค่ะ ก็ขอบคุณโค้ชมาก คือสนใจเรื่องของสมาธิเนี่ยอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้ก็คือเข้าใจมากขึ้นมากสำหรับสมาธิควอนตัมมานะคะ คือแล้วก็ไม่เคยทำได้แบบนี้ คือตอนที่โค้ชแนะนำ แล้วก็ฝึกไปเนี่ยก็เริ่มเข้าใจ คือเมื่อก่อนนั่งก็คือนั่งว่างๆ ก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์มาก เพราะว่า คือเอามาใช้กับชีวิตได้จริงๆ แล้วก็มีเป้าหมายอะไรอีกตั้งมากมายหลายอย่างที่เรากำหนดขึ้นได้แล้วก็ไปถึงมันได้ค่ะ ก็ดีใจมากแล้วก็จะพยายามรักษาพลังงานของตัวเองให้อยู่ในระดับสูงเสมอค่ะ
24 ชั่วโมงใช่ไหม
<laughs> ใช่จะไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ขอบคุณพี่สาวอะค่ะที่แบบ ได้ทำให้เราได้มาเจอกับพี่น้อย แล้วก็พวกพี่ๆทุกคนนะคะทำให้เราได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเนาะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยที่ได้มาเจอค่ะเพราะว่าทำให้เรามีความกล้ามากขึ้นที่จะกลับไปพัฒนาชีวิตในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะคือทำให้เรามีสติมากขึ้น ในการทำงานหรือไม่ว่าจะใช้ชีวิตประจำวันก็ตามอะค่ะแต่เราต้องเริ่มจากตัวเราก็คือตอนนี้เราก็ต้องไปฝึกพัฒนาตัวเองมันถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ
เยี่ยม
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ
ค่ะ
เป็นตัวที่จะส่งคลื่นที่ดีออกไปสู่คนอื่น แล้วก็
ค่ะ
พยายามรักษาตัวเองให้อยู่ใน เลเวลที่สูง energy ที่สูง ครับ ก็จะเอาอันเนี้ยไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ลองทำการบ้านที่อาจารย์สั่ง
ค่ะ
ครับ
เยี่ยมมากค่ะขอบคุณมากๆเรารู้สึกแบบคุ้มค่ากับเวลาหนึ่งวันที่มาใช้เวลาร่วมกันไหมคะ
มากๆเลยครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ดีมากเลยครับ
ปลื้มค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
อ่า
ก็เป็นคนชอบเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่แล้ว แล้วพอบอกว่าเป็นสมาธิควอนตัมก็คือเราก็นั่งสมาธิในสายดรโจมาบ้าง แล้วแบบเหมือนกับ เชื่อมั่นในตัวโค้ชพี่น้อยในการเรียนรู้พัฒนา แล้วก็
วายย่อ
เชื่อมั่นว่าแบบเอ้ยสิ่งที่แบบว่าเอ้ยเราจะมาเราจะได้อะไร ก็คือจะได้ว่าอ๋อการสมาธิในรูปแบบเพิ่มเติม เราได้ข้อความรู้เพิ่มเติมในการนำไปใช้ ให้มันได้เร็วขึ้น เพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าอ๋อสมองกับหัวใจบางทีมันก็ไม่สอดคล้องกัน แต่พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอ่ะเราสามารถที่จะค่อยๆทำให้มันสอดคล้องกันไปได้ แล้วมันก็จะไปได้ง่ายๆ ขอบคุณมากๆเป็นคลาสที่ดีมากค่ะแต่คิดว่ามาแล้วต้องได้อะไรกลับไป แล้วก็คิดว่าวันนี้สิ่งที่ได้ก็คือคุ้มแล้วว่า อันนี้ก็ได้เพิ่มเติมไปอีก ก็ไปได้อีกหนึ่ง step
ว้า
ซึ่งมันดีมาก
ว ขอบคุณขอบคุณค่ะ
สิ่งที่ได้ที่มาวันนี้มาใช้เวลาในหนึ่งวันนี้ ก็ เป็นเรื่องของพลังงานเนาะเพราะเรามาในคลาสสมาธิควอนตัมสร้างชีวิตใช่ไหมคะเรื่องของพลังงานก็คือว่าสิ่งที่ได้รู้สึกว่า เราคือต้นกำเนิด ในที่เราออกไปทำอ่ะ เราส่งพลังงานอยู่เราส่งพลังงานพวกเขาก็ขับเคลื่อนแต่พอมาถึงวันนี้เขาก็คือได้รับผลลัพธ์จากการขับเคลื่อนเมื่อหลายปีก่อนแต่วันนี้เรากลับเฉยๆนิ่งๆ หันกลับไปดูมันก็เป็นพลังงานของเราในวันนี้ แล้วเราจะมานั่งทำพลังงานอย่างนี้อยู่ทำไมในเมื่อมันยังมีอีกคนอีก4คนที่รอเราอยู่อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าเราพลังงานตกแล้วเราก็ไปคิดว่าสามีเป็นสาเหตุแล้วเราก็ไปรับพลังงานเหนื่อยๆของเขาเราก็บอกว่าเขาเหนื่อยจริงๆแล้วมันต้องเริ่มจากเราวันนี้ที่มาก็คุ้มค่ามากๆที่มันได้เตือนสติว่าแบบปรับให้พลังงานเราสูงเพราะสำคัญที่สุดเราคือต้นกำเนิดแม่ก็คือแม่นะคะแม่ก็เป็นต้นกำเนิดเราต้องกลับไปแบบไปเป็นพลังงานต้นกำเนิดให้กับอีก4คนเนาะได้สิ่งที่เดี๋ยวกลับไปทำให้มันพลังงานสูงค่ะขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องสาวมากๆนะคะ ขอพูดจะร้องไห้ ที่ให้เรามามีโอกาสได้มาทำในวันนี้
ไม่เป็นไรเก่งแล้ว ได้พูดเนี่ยสุดยอดแล้ว
ก็
สูดลมหายใจ
ตัวเองร่างกายมัน ไม่ปกติเหมือนเก่า แต่วันนี้ก็ทำให้ดีขึ้น รู้จักไปเปลี่ยนตัวเองขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณน้องมากๆเลยค่ะ ขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะ ขอบคุณมาก
แล้วคนที่สำคัญที่สุดที่ต้องขอบคุณย่า
ๆเราเอง
ใช่
จ้ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเยี่ยมมากค่ะขอบคุณค่ะพี่ติ๊ก
ยืนค่ะ
อ่าใช่ใช่อ่า
วันนี้คุ้มค่ามากที่สุดค่ะ เพราะว่าที่ต้องมาจริงๆต้องติดอีกสัมมนาหนึ่งด้วย แต่ต้องตัดสินใจ คือเป็นคนที่ชอบทางด้านนี้ ถ้าเรามาเพื่อการตอกย้ำว่าทำให้ถูก เพราะเราสามารถส่งต่อพลังงานได้ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำให้มันถูกต้องแบบเนี้ย มันได้กับเราแล้วเราก็ชอบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยที่บอกคุ้มค่าที่สุดเลย
มาเพื่อพี่สาว
คือได้พาพี่สาวมาเปิดประตูควอนตัม เพราะเราเปิดให้เขาไม่ได้ เขาคือคนที่เปิดประตูแล้วก็ก้าวเข้าไปตรงนั้นเอง เรารู้สึกว่าเขาไม่หลับ เพราะว่าทุกครั้งเวลาไปเขาจะหลับให้ไปนั่งเรียนเขาจะไหวไหมเขาจะจำได้ไหมเขาจะนั่งหลับ พี่น้อยบอกต้องว่าให้ต้องส่งพลัง พอเช้ามาต้องบอกว่าสิ่งที่หนูเห็นพี่ติ๊กสนุกกับคลาสนี้มากเลย พี่ติ๊กจะสนุกแล้วพี่ติ๊กจะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่พี่ติ๊กสนใจ แล้วพี่ติ๊กจะได้อะไรจากตรงนี้ เสกก่อนเข้าคลาส
ใช่
เราต้องอยากจะบอกว่า มันคือการเสกได้จริงๆ
ดีใจ
เสกได้จริงๆค่ะ ทุกเรื่องเราเสกได้จริงๆ ตั้งแต่เรื่องที่จอดรถตั้งแต่ เราทำได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นบางทีในสิ่งที่เราทำไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำหรือเราอาจจะพลังงานเราตก
อืม อ่า
แต่พอมาถึงตรงนี้แล้วปุ๊บโหได้ แต่เพราะมันว่าง
อ่า
มันโล่ง มัน
ค่ะ
ทำไมมันเบา พอมาถึงตรงนี้แล้วปุ๊บคุ้มค่าที่สุดสำหรับวันนี้คุ้มค่าจริงๆมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณโค้ชพี่น้อยค่ะ ชอบตรงที่ Heart Echo Heaven คือแบบพอพี่น้อยบอก ไปเลย คือแบบว่ามันสามารถแนบได้เลย ซึ่งมันมีเชื้อมาจากรอบที่แล้ว แล้วด้วยความที่แบบเรารู้ว่าแบบมันต้องการความสงบนะคะห้องแล้วก็ฟังแล้วก็ทำไปในท่ายืน มันดีมากค่ะพี่น้อย แล้วก็ดีใจที่เห็น หน้าตาแววตาของทุกคนเปลี่ยนไปเยอะมาก เห็นการเปลี่ยนแปลงรู้สึกว่าแววตาเปลี่ยนไปเป็นแบบพลังงานสูงมาก แล้วก็ดีใจแทนคนนี้ด้วย คนนี้ด้วยแบบวันนี้แบบ
อืม
support ทุกคนด้วย แล้วก็มันมีความสุขที่ได้ทำแบบนี้ค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่น้อง
ไป อยาก feeling นะ
ความตั้งสร้างชีวิต